ครบครบแล้วครับ
อาเป็ดสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มูล่า
มูล่าครับ ลูกเผือกลูกไข่มุกขาว
ลูก ลูกไข่มุกขาว
ครับ ตัวเมียพ่อ
<laughs> ราคาห้องเนี่ย
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าเมม ครับผมเป็นสายพัฒนานะครับเป็นเอามูล่านะครับมูล่ามาผสมไข่มุกขาว ออกมาเป็นตัวเมียเผือกนะครับ ความสูงประมาณหลายเป็นไหนครับอาเนี่ย
ร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสามเนาะ เป็นสายพัฒนานะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นพัฒนาให้มันออกมาเป็นเนื้อนะครับ ตัวนี้ลูกตัวเมีย ทีมงานอาเป็ด ทางทางผู้เวียงเนี่ยกินเอื้องแล้ว <laughs> ปีเตอร์มาจิพยายามครับว่าท่านได้พยายามจักเทียนะครับพอดี แม่นายห้อยที่แปดเป็นคนทางผู้เวียงนะครับ บุญละแต่ก่อนตาก็หากินทางตลาดบ้านอ้างบุญละ นี่อาเป็ดมาประจำเลยนะอาเป็ดเนาะ
ครับครับผม
จากผู้เวียงเฮา นี่ได้มูลาผสมไข่มุกขาวมาฝากเพื่อแม่พี่น้องราคา เบาเบาอยู่นะ
ครับ
สี่หมื่นห้านี่ต่อรองได้ <laughs> อาเป็ดผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์เก้าหนึ่งสามหกศูนย์สามสี่เจ็ดเจ็ดครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับอาครับ
ครับผมครับผมครับ
มูล่านะครับ